กับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน YouTube Shorts นะครับ ปกติก่อนหน้านี้ก็มีแค่ สิบห้า แล้วก็ สามสิบ วินาทีอ่าต่อไปครับ หกสิบ วินาทีนะครับ ปัจจุบันมีให้เลือก สิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที หรือว่าสูงสุด สาม นาทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android นะครับ หรือว่า iOS นะครับ ตัวนี้ Honor สองร้อย Lite นะครับ Android นะครับ แล้วก็ตัวนี้ iPhone นะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกวิดีโอ Short นะครับ สูงสุดได้ สาม นาทีก็ตอบโจทย์นะครับว่าบางคนอาจจะไม่อยากสร้างวิดีโอตัวเต็มนะครับ อยากใช้เป็น Short ไม่เกิน สาม นาทีนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทั้ง Android และ iOS ฟังก์ชันก็เหมือนกันนะครับ ตัวฟังก์ชันนะครับ หลายคนอาจจะต้องการดูตัวอย่างนะครับ เช่นการคลิก ตัวจับเวลาความเร็ว ตำแหน่งอาจจะสลับนะครับสำหรับตัวฝั่ง Android ก็ iOS นะครับ Effect Green Screen นะครับ Retouch Filter การจัดแสง แฟลช ปิดตัวนี้นะครับ ก็ฟีเจอร์เหมือนกันแต่ว่าจะสลับตำแหน่งนะครับ เข้ามาให้ดูตัวอย่างเพราะบางคนกำลังสนใจถ่ายช็อตลง YouTube ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับ เพื่อนๆลองอัปเดตนะครับ YouTube เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็สามารถจะใช้งานได้โอเคเลยนะครับ ทั้งสองระบบปฏิบัติการนะครับ ใครสนใจ Honor สองร้อย Lite iPhone นะครับ ดูในตะกร้าได้เช่นเดียวกันนะครับผมคุณกำลังมองหามือถือรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็ลองเลือกกันดูนะครับ ในคลิปนี้ก็มาแนะนำในส่วนของระยะเวลาของ YouTube Shorts ที่มีการปรับเปลี่ยนเวลาจากเดิม สิบห้า แล้วก็ หกสิบ วิ เป็น สิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินะครับ